สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณโชค
สวัสดีครับคุณโชค
เราไม่เกี่ยวนะเย็นมันแซวว่าขับกระบะ
เออ นี่ไง บอกเขาขับรถกระบะอะ
เขา
เอากระบะไว้บน
อะไรอะ
ดูมีสง่าละ
รถเก๋งเอากระบะไว้บนรถเก๋งอีกทีนึง
โอ้แล้วเก่งมึงยี่ห้ออะไรเนี่ย
อ๋อ ทำทำเพื่ออะไร แนะนำตัวเลยฮะคุณโชค
หาของโอเค
ก็เอ่อผมโชคครับ โชคชัยอายุ สามสิบสี่ เป็นเจ้าของอู่ซ่อมบำรุง บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ
อ่า
ทรงนี้เลยทรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
รถกระบะที่เอ็มพูดถึงก็คือเอาไว้ลากรถบีเอ็ม
เอาไว้ลากใช
เข้าอู่ เอ่ อ อีกทีหนึ่ง
เออ
นะฮะ
รู้จักกันได้ไงคู่นี้
ก็จริงๆผมจีบเขาใน Facebook ก่อน
โอ
แต่ตอน้ช่วงจีบกันเนี่ย
อืม
นัดไปกินข้าวเทผมมาสามรอบ
อ้าว
ทำไมล่ะทำไมเทเขาไปสามรอบ
ยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะไปแต่ก็คุยค่ะ
แต่เราก็คุยกับเขาไม่เรื่อง
คุยตลอดค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอ
ปิ๊งเขาไหมตอนที่เขามา add friend
ก็ก็เออเคยพอจะรู้จักค่ะ เนื่องจาก อ่าชื่อเขาแบบว่าเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนนะคะ ว่าคือคน
อ๋อ
อ๋อ
ค่อนข้างไม่ค่อยดี
เนี้ยชื่อโชคนะ <laughs> ใช่ก็คือชื่อโชคนะคนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs>
ถึงคุยด้วยเพราะปกติใครใครมา
อืม
add คุยก็จะไม่
add
ไม่คุยด้วย
คุยค่ะใช่ค่ะไม่คุย
อืม
แล้วทำไมปฏิเสธเทเขาต้องสามรอบ
คือตอนนั้นก็มีอกหักมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่เปิดใจที่จะคุยจริงจังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ฮะ
อืม
ก็เลยรอบที่สี่ค่ะ ไม่เท
อ่า
คือวันนั้นผมไปงานวันเกิดรุ่นน้อง อาร์ ซี เอ
ฮะ
ค่ะ
แต่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ทองหล่อ
ฮะ
น่าจะเลิกเวลาใกล้ๆเคียงกัน เขาก็ทักมาว่ามารับหน่อย ด้วยความที่ทั้งเขาก็เมา
อืม
รุ่นพี่เขาก็เมา
อ่า
เออ ก็เลยคืนนั้นก็เลยได้ไปรับเขาแล้วก็ไปส่งที่ครับ
อืม
ส่งเขาที่ห้องครับ
ใช่ค่ะ เราก็กลับบ้านไม่ได้ เนื่องจากว่า
อ่า
แท็กซี่ไม่รับ
รุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่ก็เมาค่ะ แล้วก็อ้วก ก็เลยต้องคือคนเดียวไม่ได้
อืม คือสภาพแต่ละคนเนี่ยไม่พร้อม
ไม่พร้อมเลยค่ะ
แล้วแล้วเราไม่ได้คุยกับใครเลยใช่ไหมเรานึกถึงเขาคนเดียวเลยเหรอที่จะให้มารับ
ใช่ค่ะนึกถึงเขาคนเดียว ก็เลยให้เขามารับ
อ๋อ
อืม
ก็คือปลอดภัยสุดแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้ก็คืออ่ามีโทรวิดีโอคอลอะไรประมาณนี้ค่ะ กันอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เจอตัวจริงๆสักทีค่ะ
สักที อ
อ๋
ใช่
ืม
อ
ค่ะ
ไปส่งถึงห้องเลยเหรอ
ไปส่งที่ห้องครับ ส่งข้างล่าง
อ๋อ <laughs> ส่งข้างล่างจากนั้นน้องก็คลานขึ้นไปเอง
อ่า
สองคนค่ะ ก็นั่นแหละค่ะตามนั้นเลยพี่หอม
คอยค่ะ
ก็คือคานขึ้นไปจริงๆค่ะ
เออ
ก็คือต้องลงมาเช็ดอ้วกให้พี่สาวอีกข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
เนื่องจากเดี๋ยวแม่บ้านจะบ่นเอาเป็นคอนโดอะค่ะ
เออ
ใช่
อ๋อ
และ เราเนี่ยเจอกันครั้งแรกสภาพเมาป้อแป้เลย ปิ๊งไหมหรือว่าเอ้ย
ตอนนั้นเขาเมาเขาก็สวยนะ อาจจะด้วยหน้าตาด้วยอะไรอะไรเงี้ย
เออ เขาสวยเลยแหละ
เขาสวยอยู่ตลอดแหละ
อืม
นะครับ
อาจจะพูดหลุดๆไปบ้าง พูดจา บางทีก็
ก็ไม่บ้างเท่าไหร่
ก็เยอะอยู่ค่ะ ก็มีแหย่จับแก้ม อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีแบบจะหยิกหูอะไร
เหมือน
ใน
ประมาณนี้เหมือน
แฟน
ในในในคืนนั้นน่ะเหรอ
แฟนก็ค่ะ คืนนั้นก็
อ๋อ
อ๋อ
คือตัวเองก็เมาด้วยเหมือนกัน
เราหยิกหูเขาเขากลับมาหยิกอะไรเรา
เมา เขาเป็นผู้ชายเขาเขาจะไม่ทำไม่จะจะแบบมาหยิกเราไม่ไม่ต้องเขาไม่มี
อ๋อโอเค
เขาเขาขำ
ไม่มีอ๋อ
อ
ค่ะ ใช่
อ๋อื
ม
เขาก็นั่งขำอย่างเดียวนี่
อ๋อ
แล้วคุณมาตกลงเป็นแฟนกันตอนไหน
ก็เต้น ประมาณสี่เดือนค่ะ
หลังจากที่คุยกัน
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็คบได้สองปีกว่าแล้วค่ะ
เขาน่ารักยังไงทำไมถึงตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้
อืม
น่ารักค่ะ
คือสภาพคุณน่าจะมีผู้ชายเข้ามาเยอะแหละทำไมเลือกคนนี้
ค่ะ ก็ก็เหมือนว่าไลฟ์สไตล์ค่ะเหมือนกันการพูดการจาค่ะเขาเป็นคนที่คือพูดตรงๆ
ผมเป็นคนชอบผู้หญิงหน้าแรงอยู่แล้ว
หน้าแรง
อ่าเป็นคนชอบผู้หญิงหน้าแรงๆ
เลย
อะไรที่พูดแล้วเรารู้สึกเอ้ยไม่เข้าหูอ่ะ
ชอบผู้หญิง
ใส่ชุดนี้ทำไมอ่ะคิดก่อนไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ
แต่บอกว่า
ืม
อืมแต่ก็ดูดีนะอะไรประมาณนี้แต่ผู้หญิงก็คือต้องการให้ชมมากกว่า
อ่
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีพูดไม่ค่อยเข้าหูนะคะเพราะว่า
า
อ๋อ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
ไม่เขา
อืม
ประมาณนั้น
จะไม่ทักก็ไม่ได้เพราะชุดที่ใส่ก็คือกระโปรงสั้นถึงตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ก็คือ
สั้นไป
อันนี้ก็คือเรื่องจริงค่ะพี่นุ้ย
น่าจะเป็นเสื้อน่าจะเป็นเสื้อเอ
ใช่ค่ะก็คือเขาจะเป็นคนแต่งตัวแบบสบายๆเรียบง่ายก็คือสำหรับกี้เองอะค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยก็คือแต่งหน้าทาคิ้วติดขนตาต้อง
อ อืม
ยังไงก็ต้องสวย
ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่เคยเหนื่อยหน่ายกับเราพวกนี้คือเข้าใจคือตรงสเปกอะซึ่งกัน
ไม่ค่ะ
ใช
และกันวันนี้มารายการเราแล้วนะคะทั้งคู่มีอะไรอยากจะบอกกันบ้าง
่
ผมก่อนละกันก็
อืม
อะไรที่ไม่ได้ตามใจตามใจน้อยหรือพูดให้เสียใจก็ขอโทษละกันแต่ก็ไม่เคยรักน้อยลงเลยสักวันเดียวครับ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อันนิกกี้ล่ะนิกกี้
ค่ะส่วนกี้เองนะคะก็เป็นคนชอบงี่เง่าแล้วก็หาเรื่องบ่อยๆแต่ก็ก็จะพยายามปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงตัวเองพยายามจะเชื่อแล้วก็เชื่อใจให้มากขึ้นเพราะว่าเราสองคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากๆเลยหลายๆคนอาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันเพราะเงินแต่ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าเราแบบไม่มีตั้งแต่แบบเลเวลแรกจนถึงตอนนี้เรามีอยู่ด้วยกันก็เลยไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะก็เลยยังอยู่ด้วยกันอยู่
อือฮึ ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ